สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ เช้านี้ได้เดินทางมา เล่นบ้านน้อง นะทีนี้ตอนนี้มาบังเอิญบังเอิญเจอพอดีเลยนะคะเนี่ย เปลือกนี้เขาเรียกว่าเปลือกเอ่อมะกะบกนะคะเนี่ย
อยู่กระสอบนี่ไม่ได้
เปลือกมะกะบก นะคะ เนี่ยซึ่งผ่าเสร็จนานละตอนนี้ มีแต่เปลือกมะกะบกทั้งนั้น เป็นอาชีพหลังจากการเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะ อ่าก็ก็จะหามะกะบกมาผ่าขาย อ่า เนี่ย มีแต่รอยเปลือกทั้งนั้นเลยผ่ามานานหรือยังคะนี่ผ่านานหรือยังนี่
นานแล้ว
นานแล้วนี่เห็นไหมเขาคล่องมากเลยนี่นี่คือมะกะบกที่ยังไม่ผ่านะนี่ เนี่ย แถวบ้านเราก็มีใช่ไหมแต่เราไม่ได้ผ่าเป็นอาชีพนี่ อันนี้คือกระบอกที่เขาผ่าแล้วนะคะนี่นี่เนี่ยแต่ยังไม่แกะออกจากเปลือก สีสดใสนะ อิ่มเต็มอิ่มเลยนี่ อืสวยงาม เนี่ยคล่องมาก ผ่าแป๊บเดียว เนี่ย ผ่าแล้วก็งัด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  แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งแกะออกจากเปลือกเด้อ เอาไว้ให้มันแห้งในเปลือกมันจะสีสดใสกว่า แปลกนะมะกะบกบางบางบาง บางอันก็เป็นคู่
กระบอกแปด
ฮะเขาเรียกว่ามะกะบกแฝดใช่ไหมคะโอ้ เนี่ยเห็นไหม เยอะแยะเลย รสชาติ เป็นไงมันมันกรอบกรอบนะเราเอาไปคั่วนี่ มันก็ยิ่งหอมยิ่งกรอบอร่อย มีลักษณะคล้ายๆรสชาติเหมือนไอ้กินถั่วใช่ไหมคะถั่วเนี่ย นี่ก็มีวิตามินเหมือนกัน อืม อร่อยกินแก้ เอ่ออะไร แก้กระหายเวลาเราหิวเรากินเล่นๆนั่งดูโทรทัศน์ไปหรือ นั่งเล่นแล้วก็แทะไปกินไป นะคะ เจ้าของมะกะบกกำลังผ่าอยู่ เป็นน้องสาวของแม่ครูเองนะเนี่ยน้องสาวของ ของพ่อบ้านของแม่ครู มาเล่นมาเยี่ยมก็เลยถือโอกาสถ่าย การผ่ามะกะบก ซึ่งปกติแล้วเวลาเราไปนานะคะเวลาเราไปนา เราก็จะไปหาเก็บมะกะบกตาม ใต้ต้นมันก็นั่งผ่าตรงนั้นกินโอ้ยสุดยอดเลย นะอร่อยอร่อยมากเลย วันหนึ่งเนี่ย เราผ่าได้ประมาณกี่กิโลคะ วันหนึ่งถ้าผ่าจริงๆเนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสองกิโล
สองกิโลโอ้สองกิโลไม่ใช่ย่อยๆนะคะ เอฟ ซี สองกิโล กิโลละหกสิบใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อวันหนึ่งก็ได้แล้วร้อยยี่สิบ ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวอีกได้วันละเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าไปหาเกี่ยวข้าวนี่ วันละเท่าไหร่คะ
เกี่ยวข้าววันละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ เหมาหมดเลยบอกเรื่อยๆๆต่อคน
ต่อคน
ต่อคนนะคะอืม เนี่ยต่อไปก็เป็นหน้าขุดมันละทีนี้ ตอนกลางวันก็บางครั้งก็ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกลับมา มาผ่ามะกระบกเวลากลางคืนใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้นี่ ใช้เวลาว่าง เต็มเต็มที่ คือหาเวลาว่างเนี่ยไม่ได้มีเลยทำงานทั้งวันทำงานเต็มที่เลยกลับจากเกี่ยวข้าวมาผ่ามะกระบก ทีนี้เมื่อเสร็จหน้านะเมื่อเสร็จหน้าเกี่ยวข้าวแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าขุดมันใช่ไหม
จ้า
อ๋อขุดมัน เดี๋ยวนี้มันกิโลละเท่าไหร่สองบาทหกสิบตังค์มั้งเห็นเห็นป้าย สองบาทหกสิบนี่ ขุดมันวันหนึ่งนี่สมมติได้ ได้เยอะมันก็ได้หลายบาทแล้วเนาะโอ้ เนี่ยดูวิธีการผ่ามะกระบอกอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครูด้วยนะคะแม่ครูกกตูมค่ะ ซึ่งเป็น น้องใหม่อ่า ขอฝากด้วยนะคะเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยของเอ่อทีมกกอกนะคะเอาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ